เอ้า
สวีดัสสวัสดีท่านผู้ฟังวันนี้กระผมจะมาสอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษแบบพังๆ ถ้าพร้อมแล้วก็เข้ามามาเริ่มกันหลายคำอาจแปลเหมือนกัน แต่ใช้ไม่เหมือนกัน Get in นั้นใช้กับรถเล็กๆ จุคนไม่มากก็อย่างเช่น get in a car get in a van get in ส่วน
A cab.
get on นั้นตรงกันข้ามใช้กับยานพาหนะที่จุคนได้เยอะๆก็อย่างเช่น get on a bus get on a plane get on a train alone คนเดียวไม่ได้แปลว่าเหงา แต่เขาชอบอยู่คนเดียวแต่ไม่ได้ทำให้เศร้า แต่ถ้าเหงาเหงาอ้างว้างโดดเดี่ยวก็คงต้องใช้ lonely ต้องรีบไป hang out แล้วไปต่อปาร์ตี้ Used to นั้นเป็นอดีต She used to be my love เธอคนนั้นเคยเป็นแฟนแต่ตอนนี้เป็นได้แค่เพื่อน พูดแล้วโศกนึกแล้วเศร้า ส่วน get used to ตามด้วย verb ing it means เคยชิน We get used to living in Bangkok ชีวิตดีดีที่ลงตัว
ที่ไหนกันเล่า
Street ถนนในเมืองมีตึกมีต้นไม้ขนาดตามข้างทาง ส่วน road นั้นคือทางเชื่อมระหว่างตัวเมืองตัวจังหวัดตามป่าตามเขา ทางอะไรก็ได้ที่สัญจรผ่านไปได้ โอเค คลิปนี้ so long มีเท่านี้ see you episode ห้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ